ไหมผ้าไหม ผ้าไหมพื้นงามหลายสีผ้าเนื้อดีมาห่มคนงาม
ผ้าไหมพื้นหลายลายสี
ผ้าเนื้อดีมาผมคนงาม
เส้นไหมมือขวานะคะ
เส้นไหมเอาจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ไหมน้องไข่คุ้มครับ
สีสดใส ลายงามตา ตึงตะลึงตึงตึง
ยามนุ่ง
กระดูสมส่วน
นุ่งก็คือตัวเราเนี่ย
อ๋อนุ่งอ่ะนุ่งกระดูสมส่วนมีน้ำมีนวลและมีราคา
ต่อไปเป็นสอดสร้อยทางซ้าย
สอดสร้อยทางซ้าย ซ้าย
และก็กระดกซ้ายค่ะคุณแม่
ซ้าย
ยามนุ่งก็ดู
สมส่วนมีน้ำมีนวลและมีราคา ใส่ก็ให้สมทรงเป็นเสือเป็นทรงและดูสง่า ปักธงชัยเมืองพา ปักธงชัยเมืองพา
ปักธงชัยยักษ์
ชี้อ๋อชี้ยักเอวด้วยใส่สะโพกด้วยนะคะ ปักธงชัยเมืองพาเป็นนาเป็นตาโคราชบ้านเองเบอร์เตา
ธงชัย
เมืองพา
นะเขาลือกันทั่ว
เดินหน้าถอยหลังด้วยเด้อ
หยิบผ้าขึ้นมาอีกรอบนึง
หยิบผ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดมาให้เด้อ
ผ่าไหมผ่าไหมผ่าไหม
ผ้าไหมพื้นงามลายสี
วางแค่ผ้าเช็ดหน้าค่ะไม่ต้องผ้าคุณหนูค่ะ
อ่ะผ้าเช็ดหน้าเด้อไม่เอาผ้าอ้อมเด้อ
อย่าบังหน้าตัวเองนะอย่าบังหน้าตัวเองนะผ่าไหมผ่าไหม
ผ้าไหม
ผ่าไหมพื้นหลายลายสีผ่าเนื้อ
ดีมาหุบคนงามสิ่งไหม
ไหม
สีสดใสทอลายงามตา นุ่งก็ดูสมส่วนมีน้ำมีนวลและมีราคา ยามใส่ก็ให้สมทรงเป็นเสือเป็นทรงและดูสง่า ปักธงชัยเมืองพา ปักธงชัยเมืองพาเป็นหน้าเป็นตาโคราชบ้านเรา
ปักธงชัยเมือง
พานอกเมืองนาเขาลือกันทั่ว ตึงตะลึงตึงตึง
หน้าหาคู่ค่ะ
อาหารหน้าค่ะคู่ วงกลมเด้อวงกลม อ่ะต่อค่ะ เพลงอะไรต่อ พัดมีต่อ มี มี ดีเอาหมีมาครัว มีใส่นอถั่วลองกินดูถั่วอีนายคนดี อำเภอกระโทกโชคชัยอำเภอปักธงชัยอำเภอพิมาย
ซื้อขายก็มี
จะซื้อกินขวากินก็บาน จะซื้อไปขวากินก็บานก็รับประกันอร่อยเด้อพี่ ตึงตะลึงตึงตึง มีพัดมีครัวมีอีแม่คนดีเอาหมีมาครัว พัดมีข้าวใส่นอทัวลูกกินดูทัวพี่นายคนดี ตึงตึง อำเภอกระโทกโชคชัยอำเภอปักธงชัยอำเภอพิ ไม้ก็กินกันได้ซื้อขายก็ดีจะซื้อไปกว่ากินก็บานจะซื้อไปกว่าปินก็บานก็รับประกันอร่อยเด้อพี่ตึงตะลึงตึงตึง
พี่ไม้
พี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้
มา
ปราสาทหินปราสาทหินถิ่นเมืองพี่ไม้
อ่ะ เนาะได้
คนโบราณเอาหินมาก่อ
ตรงนี้ได้อยู่แล้วแต่เมื่อกี้เห็นท่าหนึ่งคุณแม่อันนี้จับ
ว่า จับอะไร
เวลาเขาสลักหินตะปู
จับอะไรจับตะปูจับซิว
มือซ้ายจับตะปู มือขวาถือค้อนแต่เอากำปั้นเป็นค้อนแล้วก็ทุบลงไปอย่างนี้
ลองดู
เนาะ ปึ๊บ ก้าวขาซ้ายค่ะ
ก้าวซ้ายข้างหน้าขวาข้างหลัง
ยกมาสองครั้ง
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 ถูกนะยกไหนก่อน
ถูก
ยกขวาก่อนโอเค
มาทำอะไร
ถึง
มันมีเล็กเก็บนิดน้อยเฉย
จ้า จ้า
ต่อไปล้อเกวียน คุณแม่ล้อเกวียนคือความเป็นจริงมันจะต้องเกวียนอย่างนี้เนาะแต่เราเอาเป็นมือแค่ขับรถ หลอกเกวียนหลอกเกวียนด่านเกวียน
ด่านเกวียนด่านเกวียนใช่ไหม ล้อเกวียนยังกับล้อรถยนต์
พระนอน
ก็ยังหมุนวนพระนอนก็ยังหมุนวนอยู่กับคนเครื่องปั่นดินเผา ปั่นนกปั่นโอ่งปั่นอ่าง
คราวนี้แบมือเหมือนปั้นอย่างนี้ค่ะคุณแม่ โยกเข้าหา
ไอ้ที่ร้องนี่ไม่ได้ร้องเป็นหรอกเด้ออาศัยความเคยชินหลายปีเฉยๆตาหนูเขาปั้นตัวตุ๊กตาตุ๊กตุนจากดินแม่มูนมาปิ่นเป็นเผา
อ่างเฉยกระทั่ง ได้มีราคา
จากดินได้มีราคาฝรั่งมังค่า
ขายกับเขาเดี๋ยวนี้ดัง
เกวียนบ้านเราเดี๋ยวนี้ด่านเกวียนบ้านเราด้อยคนเฒ่าตาสำลานเด็กน้อยคนเฒ่าแสนสนุกสำราญ
ด่านเกวียนด่านเกวียนด่านเกวียนโอเคค่ะเท่านี้เนาะพร้อมเนาะ